สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม M-leg CHANNEL นะครับ วันนี้ผมมีแอปหนึ่งมาแนะนำสำหรับใครที่เน็ตช้าหรือเน็ตไม่เสถียรนั่นเองนะครับ ส่วนใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้ผมจะแนะนำเลยนะครับ คนที่สมัครอินเทอร์เน็ตใช้งานอินเทอร์เน็ตแล้วช้าอืดหรือว่าเน็ตไม่เสถียรนะครับ เดี๋ยวผมมีแอปหนึ่งมาแนะนำนะครับ คือ <coughs> ทำตามได้เลยนะครับ คือผมแนะนำแอปนี้นะครับ นี่แอปตัวนี้นะครับ ให้เราไปโหลดมาที่ Google Play Store นะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้นะครับ กดเข้าไปที่ Play Store ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า เอช เอส พี เอ นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้นะครับ H S P A แล้วก็กดอันแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ กดตัวนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำการติดตั้งนะครับ ให้เราไปทำการติดตั้งก่อนนะครับ ส่วนของผม ผมก็ทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำการติดตั้ง ก็จะมีปุ่มคำว่าติดตั้งครับ เราก็กดติดตั้งเข้าไป เมื่อเรากดติดตั้งเสร็จแล้ว เราก็กลับมาที่หน้าจอโฮมก่อนนะครับ หรือว่าปุ่มบ้านนั่นเองนะครับ พอเรากลับเสร็จแล้ว ให้เรากดปิดเครื่องหรือรีสตาร์ทก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้งนะครับ ปิดเครื่องก่อนหรือว่ารีสตาร์ทครับ คือตัวนี้นะครับ กดปุ่มปิดเปิดเครื่องนะครับ ถ้าใครมีปุ่มรีสตาร์ทด้านบนนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็กดด้านนี้ไป แต่ถ้าใครไม่มีปุ่มรีสตาร์ทเราก็กดปิดเครื่องนี้เลยนะครับ ส่วนผมจะยกเลิกก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะรีสตาร์ท แล้วก็ผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ครับผมในเมื่อเราเปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปิดใช้งานก่อน แล้วก็กดออกมา แล้วก็เข้าไปที่แอปเลยนะครับ แอปที่เราได้โหลดมาเมื่อกี้นะครับ คือตัวนี้นะครับ เราเข้าไปเลย แล้วก็มันจะมีปุ่มคำว่า off อยู่นะครับ ให้เราเลื่อนเป็นคำว่า on นะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวนี้นะครับ เลื่อนตัวนี้นะครับ จาก off ให้เลื่อนเป็นคำว่า on นะครับ <coughs> นี่นะครับ จะเป็นคำว่า on นะครับ หน้าจอก็จะเป็นสีเขียวนะครับ พอขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็กลับมาเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ เปิดใช้งานตัวนี้นะครับ เปิดใช้งานอินเทอร์เน็ต แล้วก็เราก็ไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นคำว่า on นะครับ แล้วก็กดออกมานะครับ แล้วเดี๋ยวนี้ เราก็สามารถเข้าไปเล่นอินเทอร์เน็ต หรือว่า Facebook ได้ตามปกตินะครับ มันก็จะเสถียรขึ้นกว่าเดิมนะครับ เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ ให้เราไปเล่นได้ตามปกตินะครับ แล้วในเมื่อเราจะไม่ใช้งานอินเทอร์เน็ตแล้ว หรือว่าเราจะปิดอินเทอร์เน็ตไว้เนี่ย เราก็เข้าไปที่เดิมนะครับ แอปตัวนี้นะครับ เข้าไปแล้วก็ค่อยไปปิดให้เป็นคำว่า off นะครับ เลื่อนให้เป็นคำว่า off นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ เมื่อขึ้นแบบนี้แล้ว เราก็สามารถปิดอินเทอร์เน็ตใช้งานได้แล้วครับ ปิดใช้งานเลยนะครับ แค่นี้นะครับ ก็วันนี้ผมก็มาแนะนำแค่นี้นะครับ ส่วนใครที่มีเน็ตช้าหรือว่าเน็ตไม่เสถียรก็ไปทำตามได้นะครับ ส่วนใครที่ทำได้แล้วรู้แล้วก็ไม่ว่ากันนะครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ